ทุกคนแฮกกำลังจะไปดัดผม วอลลุ่มครับ ก็ด้วยความที่เนี่ยครับเปี้ยง เปิดเหม่งมานะครับ แล้วก็มันมีเรื่องของแบบว่าน้องก็ตามวัยอะครับร่องรอยของอายุนะครับ มันเริ่มไปแล้วนะครับ แล้วก็แฮกก็ได้ข่าวมาว่าการดัดผมวอลลุ่มเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของลุคที่ทำให้ดูผมหนาขึ้นจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่แฮกว่าโอเคก็ลองดูเนาะนะครับพอดีแฮกเนี่ยไปไล่ feed ใน TikTok ใช่ไหมครับ ก็ไปเจอร้านผมร้านหนึ่งที่อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ร้านนั้นก็คือร้าน Champ Crush Hair Area เป็นร้านที่ดังมาก นะครับ เห็นคนไปรีวิวแล้วก็ไปตัดที่ร้านเนี่ยเยอะแฮกก็เลยสนใจที่จะไปดัดวอลลุ่มที่ร้านนี้ แล้วก็ดูไปดูมาอ้าวเป็นน้องที่รู้จักกันนี่เองนะครับ ก็เลยต้องไปทดสอบดูหน่อยว่าการทำดัดวอลลุ่มนั้นจะช่วยให้ลุคของแฮกเปลี่ยนไปไหม แล้วก็ปัญหาอายุของแฮกที่มันกำลังเกิดขึ้น มันจะทำให้ดูดีขึ้นไหม โอเค เดี๋ยวเราขับรถจากกรุงเทพไปชลบุรีกันครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้าน Champ Crush Hair Area เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เดี๋ยวแฮกจะพาไปกินร้านอาหารอร่อยร้านหนึ่งชื่อว่าเตี๋ยวลิงลงเรือจะอยู่ใกล้ๆกับร้านตัดผมนี่เองนะครับ เป็นร้านชื่อดังแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก เพราะว่าร้านตัดผมที่แฮกจะมาดัดผมวอลลุ่มนะครับ เป็นร้านที่ค่อนข้างดังใน TikTok ใช่ไหมครับ ก็เลยต้องมีการจองคิว คิวแน่นมากกว่าจะจองได้นะครับแฮกก็จองช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง แล้วก็ก่อนจะถึงเวลานัดนะครับแฮกก็จะขอตัวไปกิน ข้าวก่อน เพราะว่าการดัดวอลลุ่มจะต้องใช้เวลาก็ค่อนข้างนานนะครับ ก็ขอไป หาอะไรรองท้องก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันครับ ลงมาเจอน้องเหมียวพอดีอ้าว ดูสิน้องเหมียวเบิร์น นี่นะครับร้านตัดผม Champ Crush Hair Area ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดไปอีกล็อกหนึ่งก็จะเป็นร้านเตี๋ยวลิงลงเรือ เป็นร้านอาหารอร่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนครับ วันนี้นะครับก็จะสั่งบะหมี่หมู หมัก ตับ ลูกชิ้น พิเศษไปเลย นะครับ แล้วก็มีกะเพรา หมูหมัก แล้วก็มีกากหมูเจียว อันนี้ขาดไม่ได้ อร่อยมาก โอเค แล้วก็ที่ร้านนี้ก็จะมีกาแฟขายด้วยนะครับ แฮกก็เลยสั่งกาแฟโบราณผสมเนสใส่นมข้นไม่ใส่คอฟฟี่เมทกับน้ำตาล เป็นเมนูพิเศษของแฮกเอง มาแล้วมาแล้ว บะหมี่หมูหมักลูกชิ้นตับพิเศษแล้วก็ นี่ครับกากหมูเจียวในที่สุดก็ได้กินสักที อร่อยมาก ทำน้ำดื่ม อร่อยจนอยากจะยกซกเลย อร่อยมาก เมนูต่อมาเลยครับผัดกะเพราหมูหมัก เดิม ราดน้ำปลาพริกลงไปเลยตูมตูมตูม อันนี้นะครับหมู นุ่มหมูหมัก หมูนุ่มมาก อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยครับ อร่อยจริง เมนูนี้ต้องลองเลยนะครับ นี่ ตอกไข่แดง แล้วไปคลุกข้าว โอเคหลังจากหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อน เดี๋ยวเราไปดัดผมวอลลุ่มกันครับอันนี้ก็จะเป็นร้านของ Champ Crush Hair Area นะครับเป็นร้านของรุ่นน้องที่รู้จักกันนะครับแล้วก็ เจ้าของร้านก็คือพี่แชมป์เป็นนักร้องของวง Funky Burger นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดัดผมวอลลุ่มกันครับ ครับและนี่ก็คือพี่แชมป์นะครับที่จะมาดัดวอลลุ่มให้นะครับ
สวัสดีครับ Yes
มาแก้ปัญหา ผมบาง
ผมบางเส้นเล็กแล้วก็ผมตรง
ให้หนา ดัดวอลลุ่มมันจะช่วยเปลี่ยนลุคให้เราดูผมหนาขึ้นใช่ไหมครับ
จริงครับพี่มันจะช่วยเรื่องการเติมเต็มสำหรับคนที่หน้าผากกว้างด้วยนะแล้วก็ผมด้านหน้าบางแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถเพิ่ม curve เพิ่มอะไรให้มันไม่เรียบไม่ตรงเกินไปมันก็จะดูเติมเต็มมากขึ้น
หล่อขึ้นด้วยไหม
แน่นอนพี่
แน่นอน
อยู่แล้ว
โอเค ลุยครับเดี๋ยวเราจะใช้เวลาประมาณกี่
ประมาณ
นาที
2 ชั่วโมงพี่
2 ชั่วโมงโอ้ย
ใช่
เห็นมีที่ร้านมีดัดฟลอยด์กับลวดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ย
มันต่างกันยังไงอ่ะ
มันต่างกันที่ curve ของผมแล้วก็ volume ของผมครับพี่ฮะ
อ๋อ
ถ้าเป็นพวก ฟอยล์ผมมันก็จะหยิกหยิกฟูฟูๆไปเลยแต่ถ้าเป็นลวดมันก็จะเป็นขดที่เป็นเกลียวอย่างเงี้ยครับ
อืม
แทงไปข้างหน้า
อืม
มันจะแทงไปข้างหน้ามันจะ feel แบบออกญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ๋อโอเค
เออแบบเกาะไปตามลวดเลยพี่
งานญี่ปุ่น มันจะเป็น feel ญี่ปุ่นนิดนึงถ้าเป็น feel ลวด
เปลี่ยนแนวไปเลย
แต่นี้ดัด volume มันก็จะเป็นเหมือน
เป็น curve
curve ใหญ่ขึ้นไปเลย
feel curve ใหญ่
ใช่เป็น curve แบบเกาหลี ถ้าดัด volume จะเป็น feel เกาหลีครับแล้วก็ช่วย
อืม
ให้ผมมันมี curve นิดนึงอ่ะให้มันไม่ตรงแล้วก็นอนมากเกินไป
สำหรับคนที่แบบว่าขอให้มันเซ็ตง่ายขึ้น
อืม
ไม่ต้องการความหยิกมากอะไรเงี้ย
ตื่นมาปุ๊บ
ใช่
เป็นทรงเลย
ใช่ครับ
เบาๆปัดช่วยนิดนึงเอาให้แบบว่าเซ็ตน้อยที่สุดอะค่ะ
อืม
เพราะมันเป็นทรงลอนแหละ แต่ถ้าดัดได้จ้ะถ้าดัดลวดดัดฟอยล์อะไรเงี้ยบางคนเขาต้องการเพิ่มเนื้อผมหรือไม่ก็เปลี่ยนลุค
นี่ฝั่งนู้น
อืมอืม
จะเปลี่ยนลุคไปเลยอ่ะ
มันจะเปลี่ยนเลยอืม
ดัดฟอยล์ดัดลวดก็จะเป็น feel พวกแบบ feel แบบพี่แฮกนึกภาพแบบพวกฮิปฮอปออกไหม
อืม
พวกนักร้องหรือศิลปินฮิปฮอปหรือพวกเด็กวัยรุ่นที่แต่งตัวเป็นฮิปฮอปเนี่ยจะนิยมเขาจะเป็นถ้าดัดฟอยล์มันจะเป็นฝั่งยุโรปอะเป็นแฟชั่นฝั่งยุโรปแต่ถ้า
จ้ะ
อืม
ดัดลวดอะมันจะเป็น feel ฝั่งเกาหลีกับญี่ปุ่น
อืม จะมาดัดผม แบบดัด volume อะครับต้องเตรียมตัวอะไรไหมครับแบบห้ามย้อมผมห้ามสระผมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่แฮกจริงๆก็ <coughs> ไม่ คือเอาจริงๆมันก็ทำได้ครับพี่แฮกแต่ว่าสำหรับแชมป์อะแชมป์อยากให้แบบ อย่าย้อมผมมา
อืม
สระ สระปิดหงอกพอได้แต่ว่าไม่ใช่จะมาย้อมผมปั๊บเฮ้ยเดี๋ยวถ้าไปดัดผมแล้วเดี๋ยวมันจะแบบไอ้นู่นนี่
อืม แล้วติด เออจะผมจะ
สระปิดหงอกซะหน่อยอย่าครับเพราะว่ามันจะเป็นเคมีที่
อืม
ซ้ำกัน
ครับ
อะไรแบบนั้นครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่า รอถ้าจะย้อมปิดหงอกจริงผมรอให้มาดัดไปก่อน
อืม
แล้วทิ้งระยะเวลาสักอาทิตย์
อ๋อ
2 อาทิตย์แล้วก็ค่อยไปย้อมปิดหงอกดีกว่าแต่ว่าอย่าไปย้อมแบบ ย้อมแบบย้อมนะใช้เป็นสระเอาก็ได้ครับ
อืม อ๋อครับ
จะดีกว่า เพราะว่าเอาจริงๆน้ำยาตัวที่เราใช้มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นน้ำยาที่ เป็น organic oil อยู่นะปลอดภัยอยู่
แล้วหลังดัด volume เราต้องดูอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆฉันแนะนำให้ใช้น้ำยาดัดลอนน้ำยาจับลอนคอยเลี้ยงลอนมันไว้แล้วก็อย่าพยายามเป่าด้วยไดร์ร้อนจนมันแห้งทุกแบบทุกอนูอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
โคนแห้งพอ
โคนแห้งพอที่เหลือก็ใช้เป็นลมเย็นในการเป่าให้ผมแห้ง
อ๋อให้คนแห้ง อืม
ไม่ใช่แบบเป่าลมร้อนจนแบบแห้งทุกส่วน ตั้งแต่หัวยันปลายผมอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ work มันจะช่วยให้พี่แฮกนึกถึงเวลาเราเสื้อผ้าเรายับอะครับ
อืม
เราใช้เตารีด
อืม
เตารีดมันก็เป็นความร้อนใช่ไหม
อืม
มันก็ทำให้เสื้อผ้าเรามันตรงถูกปะ
หนูบัง
อืม
มันเรียบมันตรงเหมือนกันครับ
อ่า
ผมเรามันเป็นรอนเป็นนี่อยู่พอมันโดนความร้อนปุ๊บมันก็ตรง
อืมนะครับ หลังจากนี้ก็รอเวลานะครับ ประมาณอีก2 ชั่วโมง หมวกแบลไหม ตอนนี้เราก็จะมาทำการล้างผมกันนะครับ
ใช่ครับ ก็รอบแรกเป็นน้ำยาเป็นน้ำยาดัดนะครับ ตอนนี้เราก็จะล้างน้ำยาดัดออกในเมื่อลอนมันได้อย่างที่เราต้องการแหละ เราก็จะล้างน้ำยาดัดออกให้หมด
อืม อันนี้คือล็อกผม
ล็อกผมใช่
อ๋อ เป็นโฟมโฟมแบบนี้เหรอ
จริงๆมันเป็นน้ำยาพี่แต่ว่าแชมป์อะชอบให้มันเป็นโฟมมากกว่า มันซึมเข้าที่เนื้อผมดีกว่า
อืม
แล้วมันก็ไม่เปลือง ถ้าเราหยดหยดหยดเนี่ยบางทีมันก็หกใช่ไหมมันก็เปลือง
อืม
เราทำแบบนี้ก็ไม่ค่อยเปลือง
หอมดีเนาะ
หอมดีครับ น้ำยาไม่เละกลิ่นมันดีของนิกาโอะดี
อืม
ก็ต้องใช้ของสปอนเซอร์เนาะสปอนเซอร์เข้าร้านแล้วเนาะก็ต้องใช้ของเขา
ของอะไรนะ
นิกาโอ
นิกาโอะอ๋อ
yeah
เออ หอมดีอ่ะ
หอมดีผมพี่แล้วก็ปลอดภัยต่อหนังศีรษะด้วย
อืม อืม
ดีน้ำยาเขาเป็น feel แบบว่า ไม่ฉุนไม่แรงไม่ทำร้ายเส้นผม
อืม
น่าจะเป็นน้ำยาดัดที่ ดีที่สุดตั้งแต่เคยทดลองใช้มาเลย อ่ะเนี่ยจะได้ดูด้านหลัง เห็นไหม ด้านหลังพี่หัวทุยแบบ
ทุย
สมบูรณ์แบบ เป็นไปตามที่ต้องการ
เออ เพราะปกติพี่เป็นคนหัวแบนนะ
ใช่
กระโหลกแบน
อันนี้จบเลยครับ
ทุยเลย
เห็นไหมมันก็จะถูกล็อกแบบนี้ตลอดไปไม่ต้องเซ็ตไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น
อืม
Good, very good, good job.
เยี่ยม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการดัดวอลลุ่มนะครับ หน้าเปลี่ยนเป็นเกาหลีเลย
เกาหลีจริงๆเกาหลีเข้าใจเลย
เออ ต้องเรียกโอปป้าแล้วนี่
ต้องบอกว่าแชมป์กับพี่แฮกเนี่ยอดทนกันมาหลายเดือนมากนะครับว่าตั้งใจอยากจะให้พี่แฮกเป็นแบบเนี้ยอยู่แต่ว่าด้วยความที่
เออ ใช่
activity ของพี่แฮกเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบไปเดินป่าเดินเขาเที่ยวอะไรเงี้ยก็ช่วงนั้นตัดผมสั้นไง
ไม่มีเวลา เออ
แล้วก็คุยว่าเฮ้ยพี่แฮกลองดัดวอลลุ่มไหมอะไรเงี้ยผมว่าไม่ต้องเซ็ตไม่ต้องทำอะไรดีนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ ผมรอจนกว่าผมพี่แฮกจะยาวมานานมากครับ จนวันเนี้ยได้ดัดและดีใจมากๆ แล้วก็มันออกไปสวยเหมือนตามที่ผมแบบคิดไว้ตั้งแต่แรกเลย
เยี่ยม มากันได้นะครับที่ร้าน
Champ Crush Hair Area ครับ จังหวัดชลบุรีนะจ๊ะ
โอ เคครับ